สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็พามาย่างชมต้นมงต้นไม้เล่นๆ ค่ะพี่น้อง อันนี้ยายไหมก็ปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ อันนี้ต้นอัญมณีแดง ต้นสวยค่ะพี่น้องค่ะ ยายไหมชอบมากเลย ออกดอกดีดีค่ะพี่น้อง ออกดอกตลอดเวลาเลยค่ะ พอดอกนี้ร่วงดอกใหม่ก็ขึ้นมาตลอดเวลาเลย ยายไหมถ่ายมาให้ชมกันค่ะ คนที่รักต้นไม้ชอบต้นไม้นี่สดชื่นเลยล่ะค่ะ ได้เห็นได้ออกดอกออกผลนี่เรามีความสุขนะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าต้นไม้เราออกดอกออกผล ออกหน่วยออกหมากนะคะ มันก็มีความสุขหลายค่ะพี่น้อง ยายไหมก็มีพื้นที่เล็กๆ มาถ่ายให้ดูค่ะ ต้นไม้ปลูกไว้หน้าบ้านค่ะ นี่ อันนี้ก็งาม ต้นไม้นี้ปลูกมา 20 ปีแล้วค่ะเนี่ย ตั้งแต่ปี 44 ค่ะ 45 ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ 65 20 ปีแล้วค่ะพี่น้องนี่ นี่ อันนี้ก็ นี่ต้นมะเขียบค่ะพี่น้องค่ะ สามียายไหมปลูกไว้ดู <laughs> ไม่รู้จะโตหรือเปล่า เดี๋ยวปลูกไว้ชมไว้ดูค่ะ ต้นมะเขียบ แล้วก็อันนี้ก็ต้นโมกค่ะ ก็มีหลายต้นหลายอย่างค่ะ อันนี้ปลูกไว้ตั้งแต่สมัยซื้อบ้านค่ะพี่น้องค่ะ 20 ปีแล้วค่ะ ต้นไม้สวยๆ ค่ะพี่น้อง งามๆ ค่ะ อันนี้บ้านในเมืองค่ะ อันนี้ก็ต้นยายไหมขยายมันออกมาเมื่อปีใหม่ค่ะ นี่ค่ะ ออกดอกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ นี่ดอกงามๆ ค่ะ นี่ ให้เบิ่งใกล้ๆ ค่ะ ดอกสวย ดอกงามหลายค่ะพี่น้องจ๋า ดอกตูมใหญ่ๆ เลยค่ะพี่น้องค่ะ งามงาม ยิ่งได้ฝน ช่วงนี้ฝนมันตก แฮ่งงามค่ะ ใบไม้ต้นไม้ค่ะ ปลูกไว้เป็นสิริมงคลให้กับตัวเองค่ะ มีความสุขค่ะ เสริมโชคลาภให้กับตัวเองค่ะ ยายไหมก็คิดว่าเป็นงั้น ยายไหมปลูกมา 20 ปีแล้วค่ะ ต้นนี้ก็ปลูกมา 20 ปีแล้วค่ะเนี่ย อันนี้ต้นหยกก็ปลูกแต่สมัยซื้อบ้านค่ะเนี่ย ปลูกไว้ พอต้น จริงๆ ต้นใหญ่กว่านี้นะคะ แต่เขาตายไปแล้ว แล้วก็นี่หน่อเขาแทงขึ้นมาใหม่ค่ะ สวย ใบมันมันพี่น้องค่ะเนี่ย ใบบักใหญ่ ยายไหมบ่ได้เอาผ้ามาเช็ดมาหยังเลยค่ะนี่ อันนี้ใบมันงามหลายค่ะพี่น้อง ยิ่งต้นไม้งามต้นไม้สวย เขาก็บอกว่ามันมีโชคมีลาภ ยายไหมเชื่อว่านะคะ ยายไหมก็มีโชคมีลาภนะคะเพื่อนๆค่ะ ถูกสามตัวตรงๆ ด้วยละ ขอบคุณทุกแรงใจค่ะ ที่มาให้กำลังใจกับยายไหม ก็พามาชมต้นเล็กต้นน้อย ต้นมงต้นไม้ ให้เป็นความสุขทางใจค่ะ ดูแล้วก็สบายใจค่ะ มีความสุข สายรักต้นไม้ค่ะ เพื่อนๆค่ะ ใครชอบก็ชมไปค่ะ ยายไหมก็ชอบคนหนึ่งอะ ชอบต้นไม้ออกดอกออกผลค่ะ นี่อันนี้ก็ต้นรวยไม่เลิกค่ะ เป็นดอกตลอดเวลาค่ะ เขาชอบแดด ยิ่งอยู่แดดๆ ยิ่งออกดอกดีค่ะ ยายไหมชอบมาก อันนี้ก็ปลูกไว้ 20 กว่าปีแล้วค่ะ นี่งามๆ ทั้งนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะ พามาชมแค่นี้แหละค่ะ เล็กๆ น้อยๆ ให้ดูค่ะ ไม่ได้มีมากมายค่ะ ไปก่อนค่ะพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ เฮงๆ ค่ะ